สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้บุญธรรม Channel นะครับพาทุกคนมาไหว้พระขอพรนะครับที่วัดป่าโมดนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป่าโมดนะครับอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งเราขับรถมาทางอำเภอปากท่อนะครับบนถนนหมายเลข 3206 นะครับ ไปตามถนนมุ่งหน้าไปทางวัดเพลงนะครับด้วยถนนหมายเลข 3088 นะครับจังหวัดราชบุรี บนเขตรอยต่อกับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่ในมณฑปหรือศาลาเป็นที่ประดิษฐานนะครับองค์หลวงพ่อโตนะครับ ที่เราเห็นอยู่ในณตอนนี้นะครับ ซึ่งประวัติความเป็นมานะครับ วัดป่าโมดครั้งอดีตนะครับชื่อว่าวัดโรงหวีนะครับซึ่งมีหลักฐานว่าสร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ ต่อมาได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมานะครับเมื่อปีพ.ศ. 2496 นะครับ ภายในวัดจะมีความโดดเด่นโดยเฉพาะองค์หลวงพ่อโตนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางพระอริยเมตไตรนะครับเป็นพระโพธิสัตว์ผู้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะครับ ด้วยความสูง 4 เมตรหน้าตักกว้าง 4 เมตรนะครับ ซึ่งชาวบ้านในบริเวณนี้นะครับมีความเชื่อกันว่า มีความศักดิ์สิทธิ์โดยมักจะมากราบไหว้บูชาขอพรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะครับสิ่งต่างๆนะครับที่เราปรารถนานะครับก็ถ้าทุกคนมาขอพรองค์หลวงพ่อโตณสถานที่ตรงนี้แล้ว ได้ สำเร็จดังที่ตัวเองปรารถนานะครับก็จะได้แก้บนนะครับด้วยการจุดประทัดนะครับหรือของเซ่นไหว้อะไรต่างๆนะครับวันนี้นะครับบุญธรรมก็ได้มีโอกาสมาที่วัดปราโมทนะครับซึ่งสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มาไหว้พระนะครับสักการะบูชาองค์หลวงพ่อโตนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะภายในวัดปราโมทสถานที่ตรงนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับเชิญรับชมได้เลยนะครับ ประวัติทางการปกครองของวัดปราโมทย์นะครับ ซึ่งมีเจ้าวาดที่มาปกครอง บริหารภายในวัดนะครับ มีทั้งหมด7รูปนะครับ รูปที่1นะครับหลวงพ่อฤทธิ์ รูปที่2หลวงพ่อเมือง รูปที่3หลวงพ่อตุ๋ยนะครับ รูปที่4พระครูอุดมสุตกิจนะครับก็ซึ่งมีอยู่3รูปนะครับที่ชื่อทางสมณศักดิ์ท่านขึ้นต้นด้วยว่าปราโมทย์นะครับเหมือนชื่อวัดเลยนะครับรูปที่1ชื่อว่าพระครูปราโมทย์สมุทรคุณนะครับรูปที่2ชื่อว่าพระครูปราโมทย์สมุทรคุณพีระ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 ถึงพ.ศ. 2545 นะครับรูปที่3นะครับรูปปัจจุบันชื่อว่าพระครูปราโมทย์ปัญญาวัฒน์นะครับ ซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งทางการปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะอำเภอบางคนทีนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 จนถึงปัจจุบันนะครับอันนี้ก็เป็นประวัตินะครับประวัติโดยย่อที่ ของทางวัดนะครับปราโมทย์นะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่สักการะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็น รูปปั้นนะครับพระพิฆเนศหรือว่าสิ่งต่างๆนะครับภายในวัดก็ มีหลากหลายนะครับก็ ขอเชิญชวนนะครับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับถ้ามีโอกาสมาทางอำเภอบางคนทีหรืออำเภออัมพวานะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็ อยากให้แวะมาเช่นเคยนะครับอยากให้แวะมาทำบุญทุกคนนะครับเชิญทุกคนมาทำบุญนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและก็แก่ครอบครัวนะครับสถานที่ตรงนี้นะครับเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นวัดทางพระพุทธศาสนานะครับที่ใครหลายๆคนที่มีโอกาสมานะครับก็อยากให้มาทำบุญนะครับ วันนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับพาทุกคนมา ทำบุญนะครับมาสักการะบูชาขอพรนะครับ ที่วัดปราโมทย์นะครับณสถานที่ตรงนี้นะครับมีทั้งรูปสักการะรูปเคารพสิ่งสักการะต่างๆนะครับภายในวัดเยอะแยะมากมายนะครับ ใครหลายๆคนนะครับที่ยังไม่เคยมาก็ขอเชิญชวนนะครับเชิญชวนมาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับมาทำบุญนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะครับสถานที่ต่อไปนะครับที่บุญธรรม Channel จะไปนะครับก็ขอให้ติดตามไว้นะครับว่าจะเป็นสถานที่ใดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บุญธรรม Channel ด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ EP ต่อไปนะครับบุญธรรม Channel จะพาทุกคนไปเที่ยวหรือไปสถานที่ใดนะครับ ก็คอยติดตามไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ